น้องหญิงเนี่ยนอนพักอยู่นะ เจ็บไหม ตรงนี้ใช่เปล่า มันเจ็บตรงนี้เหรอ
ขาพลิกแบบ
อ๋อ น่าจะขาพลิกแล้วมั้งพี่อินดา
ใช่
กิ่งมันแห้ง ไหวไหมเธอ ไหวใช่ไหม
ไหลกับบัสเตอร์ก็ไป
ดีนะที่ไม่เป็นไรมากนะพี่อินดา
ใช่
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับด้วยครับตอนนี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะน้องหญิงเนี่ย ก็คือตกต้นมะขามนะครับ วันนี้เนี่ยผมพาน้องหญิงเนี่ย มาเก็บมะขามนะครับ นี่นะด้านหลังผมนะครับก็น้องหญิงเนี่ยอยากจะลองปีนดูนะครับ แล้วก็ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับ น้องหญิงเนี่ยร่วงลงมาจากบนต้นไม้นะ ดีนะที่ ไม่เป็นอะไรมากนะครับ แต่ว่าขาเนี่ยน่าจะเจ็บนะครับพี่ๆก็ดีนะที่ตกไม่ค่อยสูงนะกำลังปีนขึ้นไปนะครับพี่ๆกำลังปีนขึ้นไปแล้วก็ร่วงลงมาเลยนะครับ เพราะว่ากิ่งไม้เนี่ยมันหักนะครับ ดีนะที่ไม่เป็นไรมากนะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปดูนะว่าน้องหญิงเนี่ยเป็นไงบ้าง ก็ตอนนี้นะน้องหญิงนะครับ นั่งอยู่ ไอ้ตรงกระต๊อบแม่พี่ดานะครับผม นะไปทุกคน นี่นะครับพี่ๆก็น้องหญิงเนี่ยนอนพักอยู่นะ เจ็บไหม ตรงนี้ใช่เปล่า มันเจ็บตรงนี้เหรอ
ขาพลิกแบบ
อ๋อ น่าจะขาพลิกแล้วมั้งพี่อินดา
ใช่ใช่
ก็เมื่อกี้เนี่ยน้องหญิงก็กำลังจะปีนปีนด้วยกันนั่นแหละแต่ว่ากิ่งไม้มันหักก่อนนะครับ
ใช่ กิ่งแห้งไง
กิ่งมันแห้ง ไหวไหมเธอ ไหวใช่ไหม
ไหลกับบัสเตอร์ก็ไป
ดีนะที่ไม่เป็นไรมากนะพี่อินดา
ใช่
โหทุกคนครับ ดีนะที่ไม่เป็นไรมากนะ ขาน่าจะแบบพลิกกันนะพี่อินดา
น่าจะพลิก
อืม
ดีไม่เป็นไรมาก
ใช่ ก็ผมก็กำลังเก็บมะขามกับพี่อินดาเลยนะครับ
ได้มาตะกร้าหนึ่ง
นี่นะ ได้มาตะกร้าหนึ่งนะครับพี่ๆ นี่นะ ก็เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ว่าน้องหญิงเนี่ยตกยังไง เดี๋ยวให้น้องหญิงพักก่อน นี่นะครับ ตรงนี้นะ ก็คือน้องหญิงเนี่ยปีนขึ้นมาตรงนี้ นะครับ แล้วก็จับกิ่งไม้ตรงเนี้ย มันหักนะครับ นี่ ตรงนี้นะ ดีนะที่ไม่ไม่เป็นไรมากนะครับผม ดีนะที่ไม่โดนสังกะสีนะครับ ก็ประมาณสองเมตรได้นะครับ โห ผมนี่คือแบบอยู่บนต้นไม้เนี่ยต้องรีบลงมาเลยนะครับ ก็ผมเนี่ยปีนบนยอดเลยนะครับ น้องหญิงก็อยากจะช่วยผมนะพี่ๆนะครับ นี่นะเราก็สอยมะขามผมเนี่ยอยู่บนยอดนู่นเลยนะ น้องหญิงก็อยากจะ ขึ้นไปเขย่านะครับ ดีแค่ไหนแล้วแบบไม่ร่วง แบบสูงเกินอ่ะ ดีนะแค่ตรงนี้เองนะครับ ถ้าสูงเกินนี่ผมบอกเลยนะ อาจจะไม่รอดนะครับ โอ้โห ผมนี่คือแบบเป็นห่วงน้องหญิงมากก็เลยรีบลงมาอย่างไวเลยนะครับ ก็วันนี้เนี่ย เรามาเก็บมะขามที่ไร่กันนะครับ นู่นนะทุกคนผมอยู่บนยอดนู่นเลยนะครับ ข้างบนเนี่ยมะขมะขามเนี่ยเยอะมาก นู่น เยอะมากเลยนะ ก็ได้มาตะกร้าหนึ่งนะครับนี่ ก็หารายได้เสริมนะพี่ๆช่วงนี้เนี่ยมะขามเนี่ยก็ราคาเนี่ยก็แพงอยู่นะครับ
ตอนแรกโลละร้อยกว่าบาทตอนนี้เหลือแปดสิบ
ก็สำหรับพี่ท่านใดที่อยากจะได้มะขามก็ทักมาได้นะพี่นะ
ใช่ทักมาได้เลย
เผื่อพี่ เอฟซี นะสนใจอยากจะซื้อทานกันนะครับ นี่มะขามเปียกนะครับ
ต้องไปตากแดดไง
เราต้องไปตากแดดแกะนะครับ ก็มีพี่หญิงด้วยนะพี่ๆแล้วก็มีพี่ดาเราเราช่วยกันแกะ
สวัสดีครับ
ครับผม นี่ก็ทาแป้งอะไรนะพี่นะ
ต้องเข้ามา มันกันแดดได้นะ
ใช่มันการแดดได้ผมก็ทาเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวเบิร์ดจะมา
นี่นะครับพี่หญิง พี่หญิงก็มาช่วยแกะด้วยนะครับ ส่วนน้องหญิงเนี่ยนู่นนะครับพี่พี่ไหวไหม นี่เลย เดี๋ยวเราก็จะมา เดี๋ยวเราก็จะมาช่วยแกะกันนะครับ ก็ตรงนู้นได้เก็บอย่างพี่นะ
อย่างเลยน้องเบะที่ตะแคงอะต้องแบบนี้
นู่นนะ ในชั่วโมงจะกายนี่ ก็คือแบบเราเนี่ยจะต้องตากแห้งก่อนนะครับ ถึงเราจะมาแกะได้นะพี่ๆนะ ก็ใครที่สนใจก็ทักมาบอกผมได้นะครับ ราคาเนี่ยจะแรงอยู่ช่วงนี้ ปีที่แล้วนี่ราคาถูกมากเลยนะมะขามแบบไม่มีราคาเลยอะนะครับ
เรียกเปล่าๆเร็ว
ส่วนน้องหญิงก็ น้องหญิงไหวไหม
Apa apa you clean đi đó cho nó vậy. เราไม่รู้ว่าจะ
โอเคนะครับพี่พี่ เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็จะมา พี่นาแกะเก็บหมดยัง
อย่างเลย
ไม่ข้างล่างเนี่ยเก็บหมดยังก็โอเคนะครับพี่ๆก็เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆ เอฟ ซี มาดูที่ไร่ก่อนนะ เดี๋ยวพี่ดาแกะก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปดูไร่ก่อน ว่าปลูกอะไรไว้บ้าง นี่นะครับพี่ๆก็ตรงนี้เนี่ย พี่จินดาเนี่ยจะ ปลูกแตงเหมือนกันนะครับ นี่แหละนะพี่จินดาก็จะ ปลูกแตงตรงนี้ก็เป็นแตงเหมือนกันแต่ว่า เรา ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ นี่แต่ว่าเรานำไปกินได้อยู่ นะครับทุกคน หญ้านี่คือแบบขึ้นเยอะมาก เดี๋ยวแม่พี่นาเนี่ยก็จะปลูกแตงอีกชุดหนึ่งนะครับ โหอากาศดีมากเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นพริกนะครับผม ฝั่งนี้แม่พี่นาจะปลูกพริกแล้วก็ตรงนี้จะปลูก จะปลูกแตงนะครับ นู่นมะขามเยอะมาก เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองไปดูฝั่งนู้นนะครับว่า มีอะไรบ้าง ถ้ามี แต่ว่าในห้วยนี้ก็มีผักกูดนะครับแต่ว่าเราไม่เอาละ ปลูกหลายอย่างเลยนะ มะละกอก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปดูยอดตำลึงที่ว่ามีหรือเปล่า ไม่รู้ว่าช่วงนี้จะมีหรือเปล่านะครับแต่ว่าช่วงหน้าฝนมีนะครับ แห้งหมดแล้วนะทุกคน นี่นะครับแห้งหมดแล้วยอดตำลึง ที่แรกเนี่ยตรงนี้เนี่ยขึ้นเยอะมาก นะครับ โหผมนี่คือแบบเป็นห่วงน้องหญิงมากเลยนะรีบอยู่บนต้นไม้นู่นนะยอดบนต้นไม้ รีบลงมาดูน้องหญิงเลยอ่ะ กลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นหนักกว่านี้นะแต่ดีมากเลยนะโชคดีมากๆเลยนะที่ไม่เป็นไรมากนะครับ โอเคนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราเนี่ย ไปแกะมะขามกันเลยดีกว่านะครับผม นี่นะครับพี่ๆก็ตอนนี้เนี่ย น้องหญิงเนี่ยก็ ช่วยแกะแล้วนะครับ นี่เราแกะเสร็จก็จะประมาณนี้นะพี่ๆนี่เลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะต้อง บ้านเป็นแบบนี้นะ อันนี้ได้กี่กิโลแล้วกันดิอุ้ย ตันหนึ่งละ <laughs> สิบโลได้แล้วมั้งเนี่ย ประมาณห้าโลได้อยู่ นี่ เราต้องแกะแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็น เม็ดมันนะครับพี่ๆ กินได้นะเม็ดเนี่ยเราต้องคั่วก่อนนะ โลละบาทเหมือนกันนะครับทุกคน แดน เล่นอะไรเนี่ย
เป็นตา
ฮะ
นี่บู
เล่นปู เล่นปูเหรอ ไม่ไปช่วยแกะมะขามอ่ะ อืมแล้วก็มีตรงนี้อีกนะครับพี่ๆ นี่ ยังไม่หมดนะ เปา มีเจ้าอังเปาด้วยนะ ก็ อังเปาเนี่ยเริ่มโตขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็น่าสงสารมากนะพี่ๆลูกตาของเจ้าอังเปาเนี่ย มันบอดแล้วนะครับโดนยิงกับหนังกระติกนะ นี่นะครับน่าจะบอดบอดไปแล้วนะลูกตานี้คือแบบ ดวงตานี้หลุดออกมาแล้วนะครับนี่นะโอ้โห คือแบบน่าสงสารมากเลยนะครับกำลังหล่อเลยนะเปา ตอนเด็กน่ารักมากเจ้าอังเปา อืมขี้อ้อนนะครับพี่ๆ อังเปานี่คือแบบขี้อ้อนมาก พันบางแก้วนะ ไม่ดุนะครับผมบอกเลย บางคนเนี่ยเลี้ยงดุมาก เปาแล้ว พี่ตั๊ก ใช่ใช่พี่ตั๊กเปล่า ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวย้ายวัว โอเค
โอ้แตงก็ยังกินได้อยู่นะเนี่ย
กินได้เลยครับมันแตงว่าเป็นเป็นผลไม้เป็นผักครับ
อะไรนะ
มันเป็นผักมันกินได้
อ๋อแตงเป็นผักกินได้
อ่า
คิดว่าเป็นผลไม้สิ
นี่ทำอะไรเนี่ย
อ๋อถ่ายถ่ายคลิป
อ๋อ
<laughs> โอ้พี่ตั๊กมาหา
ยาไม่มีเลยยา
ยาให้วัว
ยาแห้งครับต้องเกี่ยวให้วัวต้องมา
ใช่ช่วงนี้หญ้าแห้งแล้วพี่ตั๊ก
มันผูกไม่ได้เลย นี่ยายวัวไม่มียาละ
อืม
ต้องมานั่งต้นในไร่อย่างเงี้ยแหละ
หญ้าขึ้นดีมากตรงไร่อ่ะเพราะว่ามันได้รับ น้ำปุ๋ยไงเนาะ
ใช่ครับ แต่ว่าแตงขึ้นไม่ดีครับ
เออแต่ว่าแตงขึ้นไม่แต่หญ้านี่ผมบอกเลยนะรับประกันว่าขึ้นดีมาก โอ้ถ้าเรายังเด็ดไปกินเนี่ยก็ยังพอได้อยู่นะ
กินได้อยู่ครับเพราะมันเป็นนี่
เป็นแตง
มันแค่ไม่สวยเฉย
ใช่แต่มันไม่สวย
แค่รูปไม่สวยคือรูปมันงอๆมันก็อาจจะขายไม่ได้
มันงองอแล้วก็เนี่ยมีลูกกลมๆงอ ช่วงนี้ นี่นะครับพี่ๆก็ยังไปกินได้ เนี่ยแบบนี้กินได้นะพี่ตั๊ก
กินได้หมดเลยพวกนั้นนะ
ยังขายได้อยู่ไหม
ขายได้แต่ถ้ามันเยอะเกินก็เราก็ไม่กล้าขายฮะแต่มันก็มันก็ราคาถูกกว่าเป็นแตงรองลงมา
อืมประมาณกี่บาทเนี่ย
ราคาน่าจะหกเจ็ดบาทนะ
โอ้หกเจ็ดบาทก็ถือว่าแพงอยู่
ได้
ก็ได้อยู่นะหกเจ็ดบาท ก็เมื่อกี้พี่ตั๊กเนี่ยก็มานะครับ ส่วนป้าวัสนาเนี่ยกลับขึ้นไปแล้วนะครับ โอ้โหแตงน่ากินมากเลยนะ อืม ก็น้องหญิงเนี่ยก็ให้ เก็บ มะขามนะแกะมะขาม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ต้องมาสอยอีกนะครับพี่ๆเพราะว่ายังเหลืออีกเยอะมากเลยนะนี่ โหยากขึ้นดีมากเลยนะ ก็วัวพี่ตั๊กเนี่ยออกลูกแล้วนะ ตัวหนึ่งตัวเมียด้วยนะครับ ก็ออกลูกได้ประมาณ สี่ห้า วันนี้เอง นะครับ ตัวเมียด้วยนะ อากาศร้อนมากเลยนะครับ ก็โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ กลับแล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับไปทำกับข้าวที่บ้านอีกนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นนี้ผมก็จะต้องขุดหลุมอีกนะ เพราะว่าเราจะสร้างกระต๊อบอยู่กับน้องหญิงนะครับ เพราะว่าตรงไอ้ตรงที่ผมนอนเนี่ยมันเริ่มจะ ถล่มแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้น้องหญิงเนี่ยแกะอีกสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวผมก็จะ ช่วยสักพักหนึ่ง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับไปนะครับผม โอเคนะครับทุกคน โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยคือแบบหน้าผมเนี่ย โทรมมากนะครับ ก็เพิ่งสอยมะขาม นะ ก็ที่ผมทานี่ก็คือแบบเป็นแป้ง แป้งกะเหรี่ยง แป้งพม่านะครับ ก็รักษาสิวได้นะครับ ก็อีกอย่างนะกันแดดได้ด้วยนะ ตอนนี้พี่จินดาเนี่ยก็ออกไปซื้อของยังไม่กลับมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะกลับ พร้อมพี่จินดานะครับ พี่ตั๊กเนี่ยก็ยังเก็บหญ้ายังไม่เสร็จเลยนะ อาจจะกลับพร้อมพี่ตั๊กนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ประมาณ ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ โห คือแบบ แตงสวยมากเลยนะนี่ ลูกสวยมาก พี่ตั๊กแตงนี่กินได้หรือเปล่า ต้องล้างเปล่าแตงนี่กินได้หรือเปล่า ยังไม่ได้ฉีดยาใช่ไหม ก็เราเนี่ยจะต้องล้างก่อนนะครับ อืม ผมบอกนะ <coughs> เรามาที่ไร่เนี่ย เราเนี่ยได้กินผักหลายอย่างเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่นะปลูกหลายอย่างเลยนะ
ไม่ใช่แค่ฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็ปลูก
ง่าย
แต่ไม่ใช่ผักเราไม่ได้ก็รู้จักกันนะ
อืม ก็เรารู้จักกันเป็นก็ญาติกันนะทุกคน แล้วก็ ตรงนู้นจะปลูกนะพี่ตั๊ก
ใช่ปลูกครับ
มีมะเขือกระเจี๊ยบ ฮะ อืม เขาปลูกหลายอย่างนะ
บ้านอะรู้จักกันแบ่ง
ใช่เรารู้จักกันเราก็แบ่งกันกินนะครับมีหลายอย่างเลยนะมะละกอก็มี นะครับ ก็โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ เดินทางกลับแล้วนะครับพี่น้าเนี่ยก็ กลับมาแล้วด้วยนะครับวันนี้เนี่ยดีดีแค่ไหนที่น้องหญิงเนี่ยไม่เป็นไรมากนะครับผม นะครับน้องหญิงเนี่ย ขาพลิก แต่ว่าแบบปวดอยู่นะ ก็ทายาหม่องเนี่ยเรียบร้อยนะครับ ก็อาการของน้องหญิงเนี่ยดีขึ้นแล้วนะครับพี่ๆนะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะพี่ๆท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับก็คือเราเนี่ย มาหารายได้เสริมนะครับพี่ๆ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมะขามเนี่ยจะแพงมากแล้วก็พี่ๆท่านใดนะที่อยากจะได้มะขามหรือว่าอยากจะกินมะขามเนี่ยก็ทักหาผมได้นะครับ นะก็โอเคนะครับทุกคนครับไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ